ครับสวัสดียามเย็นที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นกันนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับ นะครับ ก็ได้น้ำได้เนื้อกันหน่อยนะครับ หลังจาก ร้อนนี้ร้อนกันอย่างมากนะครับ ครับตอนนี้บริเวณฝายน้ำก็ ขึ้นสูงนะครับ จนสามารถเก็บกัก ด้านบนได้เต็มนะครับ แล้วก็ผันนะครับ ผันเข้าสู่บ่อ ปลาดุก อ่า ลูกหนึ่งได้สบายสบาย นะครับ นี่ก็บ่อปลาดุกที่ขุดสระใหม่นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งน้ำรอบนอกบริเวณด้านนอกด้านนู้นนะครับ อ่า ที่เราทำคลองไส้ไก่ไว้ ก็สูงจนสามารถ ดันน้ำเข้าสระนี่ เข้าสระลูกใหญ่ท้ายไร่ได้นะครับ ทางที่เห็นเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับปลาที่มาเล่นน้ำใหม่ อ่าอ่าครับเห็นไหมครับ ที่ถ้าเห็นก็จะเห็น ปลากระโดดเลยเล่นน้ำ ปลามาเล่นน้ำใหม่นะครับ นี่ เพราะว่า มันก็คือธรรมชาตินะครับ ของของของปลานะครับ ที่ว่าพอน้ำใหม่มาก็จะมาเล่นน้ำเป็นฝูงเลยครับ อันนี้ฝูงปลาตะเพียน ที่เห็นดำดำหลังปลานะครับ เราจะดูจากมัน จะกระโดดทำธรรมชาติของมันก็จะกระโดดสวนน้ำไป ดูได้จะกระโดดสวนน้ำให้เราเห็นหรือเปล่านะครับ เห็นนะครับ ที่เห็นนะครับลูกปลากระโดดสวนน้ำขึ้นไปละ แต่มันก็ไหลกลับลงมาเพราะว่ามันค่อนข้างลาดชันนะครับ อันนี้ก็เป็นทางน้ำเข้านะครับ ทางน้ำเข้าน้ำออกที่ผมทำเอาไว้นะครับนี่ก็เป็นสระท้ายไร่ นะครับไว้เก็บน้ำ ไว้ใช้ในไร่ในสวน อ่า อ่ะ นะครับ เมื่อกี้ก็มีปลาดุกนะครับก็ว่ายสวนน้ำขึ้นมาบริเวณคันก็ ลูกน้องก็จับไปกินแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง ครับ ก็ในนี้ก็มีปลารวมนะครับ มีปลารวมหลากหลายสายพันธุ์ ก็เลี้ยงให้มันโต ได้กินได้ใช้กัน ต่อไปนะครับ อ่ะนิดนึงเดี๋ยวพามาดูคลองไส้ไก่ที่ว่าน้ำมันเข้ามายังไงนะครับ คนอาจจะเอ๊ะคลองไส้ไก่ ทางค่อนข้างขึ้นลงลำบากนิดหน่อย ปึ๊บ อ่า นี่ถือว่าเป็นฝนแรกของปีหกเจ็ดเลยนะครับ อ่า นี่ของไส้ไก่ ก็ผันมาจากฝายเมื่อกี้ที่ถ่ายรูปก่อนหน้านี้นะครับ อืม ครับ ซึ่งน้ำก็จะเข้าทางท่อสองท่อนี้ ไหลเข้าในสระ สระลูกนี้เพิ่งขุด ขยายสระเพิ่มเติมเมื่อหน้าร้อนหน้าแล้งที่ผ่านมานี่เองนะครับ พอตอนนี้น้ำก็ไหลเข้าอยู่เรื่อยๆ ครับ ตรงนี้ก็ปิดไว้ก่อน คือต้องการบังคับน้ำให้น้ำเข้าสระ นะครับ โอเค ครับคลิปนี้ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับฝนแรก ไร่ผมก็เก็บน้ำไว้ได้หมด ไม่ให้ไหลออกไปข้างนอกนะครับ <laughs> ยังต้องเติมกันอีกเยอะนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ